สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับแป้งอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แป้งก็จะมารีวิวนี่เลย ช็อกโกแลตดูไบ ตอนนั้นมันก็เป็นที่แบบฮิตในเซเว่นนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบไม่ค่อยมีใครซื้อกินแล้วนะจ๊ะ อันนี้แป้งซื้อมาจากเซเว่นนะจ๊ะ แต่ว่ากว่าจะหาได้นะทุกคน ราคา 39 บาท เพราะว่าแถวบ้านนอกเนาะ เซเว่นแถวบ้านนอกมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยมี หรือว่าบางทีก็จะแบบว่าไม่ทันกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาดูเลยว่าจะเป็นยังไง โอ้โห นี่ทุกคน เห็นตอนนั้นแบบเขากินกันเยอะมากเลยนะทุกคน เห็นเขาว่าความอร่อยมันก็แบบอร่อยมากอยู่นะ นี่ เดี๋ยวจะเอาออกมาก่อน อุ้ย เป็นยืดๆแบบนี้เลยอะ นี่ทุกคนมันเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราบิก่อนนะ อุ้ย บิครึ่งไม่ได้เหรอ นี่แตกแล้วทุกคน นี่ โอ้ ข้างในมันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแป้งลองชิมก่อนนะว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนอะ อร่อยมากทุกคน อันสีเขียวๆนี่มันจะแบบว่าเหมือนมันกรอบ เวลาเราเคี้ยวแบบมันเป็นเสียงกรอบเลยอะ แต่ช็อกโกแลตเขาละมุนมากนะทุกคน แต่ว่ามันหวานมาก มันสีเขียวๆมัน ก็รสชาติก็ถือว่าอร่อยอยู่นะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองไปเที่ยวหาซื้อกินได้นะจ๊ะในเซเว่นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องแป้งด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย